อ่ะทำไมอ่ะ
ไปลงเลยนั่นนะคะ
อ๋อลง backing track
Backing track
นึกว่าจะมาหาเรื่องอีหนูของเรา
โอ้ ไม่จำเป็นต้องหาเรื่อง
ตอนนี้ตอนนี้กำลังอินเลยนะเนี่ย
แม็กเอาเซ็กซี่เซ็กซี่นะ
เออ
ทำโชว์เราให้ดีที่สุด ไม่เราพูดจริงๆทำโชว์ของเราให้มันดีที่สุด
อย่าลืมนะว่า
มันจะไม่มีใครยอมใคร
อันนี้จะไม่ยอม
แม็กไม่พูด แม็กทำเลย
จำไว้
อะไรนะครับ
จำไว้เราจะไม่ยอม
โอ้ย
เราจะไม่ยอมกัน
มาโอ้ อ่ะ มันทำไมมันร้อนขึ้นล่ะซานี้ แล้วหนูอ่ะอุ้ยนี่มันบวมมากเลยนะ
นี่ค่ะ
แต่หนูหายไวนะ
ค่ะ
หนูจะฝืนนะสิลูกกลัวมันมันจริงก็ไม่ต้องใส่ส้นสูงด้วย
ดูคนลุก ยิ่งปวดปวดคนลุกเลย
เออ เอามา
มัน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 อันไหนแม่
ฮะ
มันมันคีย์ไหนนี่
นี่ไงเดี๋ยวจะเปิดให้ฟังเนี่ย มันใช้ได้แล้วใช่ไหม นะเรายินมากเลยอ่ะเราแบบประมาณว่า
ไพ่ละนี่
ผู้ใดเนี่ย
อุ้ยอุ้ย
นอกแยกไม่ออกคนไหนครูปอยคนไหนซานิ
อุ้ย
ใส่กันฟ้า
มาอุ้ย
ได้อยู่เนาะ
ได้อยู่นะเพราะเขาเป็นแม่ลูกกัน
เดี๋ยว แฟ้มก่อน
แสดงว่าตัวบวมพอกันแล้วสิหนู
อ่าโนมานิวซี่
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ตืดตาดตูดตีดนั่น มาเลยเดี๋ยวฟังก่อนนะ
จะเป็น original
รู้สึกจะต้นฉบับ นะ
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
No สมมติ
ดีไหม
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ดีไหมดีไหมดีไหม
กี่ได้ ยินได้เห็นมากะตาหาได้มาเล่าขานหลอกใคร
เห็นเขาพูดเขา
เวอร์เวอร์
โอ
ความอดโสต้องแก้ไขให้หมดไปคนทั้งหมดทั้งเมืองมีกินมีใช้ประเทศไทยจะมีแต่คนร่ำรวย
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ <laughs> ดีไหมดีไหม
โอ้มันนิดหน่อยเอง
ได้ได้ได้รักษาฟรีหมอมากมีพยาบาลมากมายมีโรงหมอเอาไว้รอรักษาตั้งขึ้นมาไม่ว่างแต่ขากำไร
คนทั้งหมดทั้งเมืองมียามีหมอไม่ต้องเข้าคิวรอหอหมออหมอ
เสียงลำลือเสียงเราลือถึงข่าวดี
ข่าวดีๆอย่างนี้มีเรื่องใครไม่ถูกใจ นึกนึกนึกถึงวันใหม่
นึกอยากจะให้มันถึงไวๆฝันฝันฝันถึงวันใหม่
คงสดใส
สวยงาม
แนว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 
ตรงนี้ ร้องเป็นเมโลดี้แหละ
ไม่เอาไหมเอาไหม
เอา นี่หูได้ยินได้เห็นมากับตา หาได้มาเล่าขานหลอกใคร เห็นเขาพูดเขาคุยกันใหญ่โต ความอดโสต้องแก้ไขหมดไป
คนทั้งหมดทั้งเมืองมีที่ทำกิน มีที่ดินให้ชาวนาชาวสวน เอาไหมเอาไหมเอาไหม
ไม่ ดี
เพาะพันธุ์พืชพันธุ์ข้าวแจกฟรี ปุ๋ยมากมีค่าแมลงมากมาย ข้าราชการก็ขอให้คำปรึกษา ไม่มีนายหน้าที่เอาแต่ค้ากำไร
คนทั้งหมดทั้งเมืองมีงานมีเงิน ไม่ระหกระเหินเดินหนีที่นา
เสียงรำลือเสียงเราลือถึงข่าวดี
ข่าวดีๆอย่างเนี้ยมีหรือใครไม่ถูกใจ
นึกนึกนึกถึงวันใหม่
นึกอยากจะให้มันถึงไว
ฝันฝันฝันถึงวันใหม่
ๆคงสดใสสวยงาม
คาราบาวมาก
เรามาหาท่าดีกว่า
แซววิธีก่อน
เบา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  มีคนควรอันนี้ป่ะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดกี่อันวะ
ไปไหนนะ ไม่เอาไหม
เอา ดี
หูได้ยินได้อันเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ยครูปอยตรงเนี้ยนะ
หาได้มาเราขาหลอกใครมันต่ำจังเลยอ่ะ
มัน
พูดเขาคุยกันใหญ่โต
เออใช่
ความอดโซต้องแก้ไขให้หมดไป หูได้ยินได้เห็นมากับตา
หู
อืม
หูอย่างนี้เหรอ
หูได้ยินได้เห็นมากับตา ตรงไหนแล้วอ่ะ
ถึงวันใหม่คงสดใสสวยงามอันนี้โซโล่
แนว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  โหต้องหาท่าเด็ดแต่ว่าอุบไว้ก่อน วันซ้อมใหญ่พฤหัสก็ร้องอย่างเดียวท่าไม่ต้องโชว์ จริง เข้าใจไหม
ลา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  ลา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  ลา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  ลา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  ลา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 